ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูการตั้ง IP Address ของตัว plc Omron นะครับ ซี เจ นะครับ ตระกูล ซี เจ ตั้งแต่ระดับสามขึ้นนะครับ อันนี้เป็น ซี เจ สามสิบสาม เราจะตั้งตัวสายแลนนะครับ ตรง IP Address ของสายแลนนะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ในการเชื่อมต่อเพื่อจะทำการตั้งค่า ถ้าเรายังไม่ได้มีการเซตค่า เราไม่รู้ว่า IP Address ของตัว ซี เจ ของเรานะครับ ซี เจ ทู เอ็ม นี่ครับ ของเรามันเป็น IP อะไรนะครับ เราก็ใช้สาย ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อแล้วก็ Connect นะครับ โดยการเซตค่านะครับ ก็ ให้เรา เข้ามาเซตเป็นใช้เป็นสาย ยู เอส บี ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ Connect นะครับ พอ Connect แล้วนะครับ เราก็เข้าไปเซตที่ ไอ โอ Table นะครับ เข้าไป แล้วก็ Built-in Port นะครับ เลือกตัว ซี เจ ทู เอ็ม อี ไอ พี สองหนึ่ง Built-in Ethernet IP นะครับ เราก็กดครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เข้าไป เราอยากจะรู้ว่าตอนนี้ IP address ของเครื่องเรานะครับ ของ ตัว ซี เจ ตัวเนี้ยมันเป็น IP อะไร เราก็สามารถที่จะเลือก transfer unique to PLC นะครับ ตัวนี้นะครับ กด เดี๋ยวมันจะโหลดขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ IP ที่โชว์อยู่ตอนนี้มันคือ IP ของ อินเทอร์เน็ตหรือ แลน ของตัวนี้นะครับ ซี พี ซี เจ ทู เอ็ม ตัวนี้นะครับ ซี พี ยู สามสิบสาม ตัวนี้ คราวนี้ว่าถ้าเกิดผมอยากจะทำการเปลี่ยน IP โดยตัวปกติแล้วเวลาค่า default ของมันมันจะเป็น สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ ที่มาจากโรงงาน คราวนี้ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนให้เป็น สองห้าศูนย์ ขีด ขีดสามนะครับ แล้วก็ จะเปลี่ยนได้ไหม ผมก็ลองทำการ transfer ก็เลือกตัวนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ transfer subset นะครับ ตอบ yes คราวนี้เรามาดูนะครับ พอเราเลือกเป็น IP หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองห้าศูนย์ แล้วก็จุดสามนะครับ มันจะเกิดการ error นะครับ ทำไมถึง error นะครับ สาเหตุเนื่องจากว่าตัว ซี พี ยู ของเรานะครับ มันจะมีตัว disk switch อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ที่เราจะต้องเลือกว่า ตัว IP address ตัวนี้นะครับ ตัวที่สามเนี่ย ว่าเราจะให้มันเป็นหมายเลขอะไรนะครับ โดยที่เราจะกำหนดที่ dip switch ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเป็น IP ที่ลงท้ายด้วย สาม ตรง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด เนี่ยก็คือปกติอยู่แล้ว ส่วน สองห้าศูนย์ นี้เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็น สอง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง แล้วก็จุดสามก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวสุดท้ายคือตัว สาม เนี่ยเราต้องมา dip switch มันนะครับ ก็คือ เราต้อง dip switch ตัวนี้นะครับ ให้เป็นหมายเลขสาม ผม dip ไปหมายเลขสามนะครับ แล้วทางนี้ผมจะลอง transfer พี ซี to Unix ใหม่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ พอเรา transfer เสร็จแล้วนะครับ มันจะทำให้มันจะทำให้เรา reset ตัว พี แอล ซี ครับ ตอนนี้ตัว พี แอล ซี ของเรามันก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองห้าศูนย์จุดสาม ก็คือตามตัวนี้ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสาม ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง แล้วก็ transfer มา close นะครับดูนะครับ ก็มันก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสาม ก็สามารถใช้งานได้ฉะนั้นว่าหัวใจสำคัญของการเซตค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ ไอ พี ของเขานะครับ ก็คือตัวเลขตำแหน่งที่สามนี่ครับ ตัวเลขตำแหน่งที่สามนี่จะต้องปรับคู่กับตัว dip switch ตัวนี้นะครับ ว่าเราจะให้ลงท้ายด้วยหมายเลขอะไร ถ้าเกิดเราเรา dip switch มาที่หมายเลขสาม ไอ พี ตัวนี้ต้องลงลงท้ายด้วยหมายเลขสามนะครับ ถ้าลงท้ายด้วยหมายเลขอื่นมันจะ error นะครับ ก็ส่วนตำแหน่งนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามวงแลนของเรานะครับ อันนี้เป็นวงแลนถ้า หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง แล้วก็เราก็ใช้หนึ่งได้นะครับ หรือเราจะเซตเป็นอย่างอื่นก็ได้ ผมจะเซตเป็น สองห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ หรือ สี่สี่ อ่ะ ผมเซตเป็น สี่สี่ อย่างนี้ก็ transfer ดูโอเค โอเค มันก็ ไอ พี มันก็เดี๋ยว พี แอล ซี มันจะรีเซ็ตแล้วก็เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสี่สี่ แล้วก็จุดสามนะครับ ก็สั่งงาน คราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสี่สี่ แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำการเชื่อมต่อกับตัวทัชสกรีนของ Profinet ตัวนั้น ซึ่งมัน connect มาที่หนึ่ง ผมก็จะ dip switch ตัวนี้มาหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหมายเลขหนึ่ง โอเค รีเซ็ตแล้วเดี๋ยวตัว พี แอล ซี ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการ รีเซ็ตนะครับ เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสี่สี่ จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นวงแรมที่ผมเซตไว้เพื่อเชื่อมต่อกับตัวทัชสกรีนตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมันก็ connect ได้ปกติ ครับ คราวนี้ต่อไปเราจะมาดูว่า เราเซตให้เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุด สี่สี่ แล้วก็จุดหนึ่งเนี่ย เวลาเราจะ connect ให้มันผ่านตัววงแลนนะครับ สิ่งแรกนะครับ เราจะต้องไปทำการเปลี่ยนตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน เข้าไปที่ ตัว network ก่อนนะครับ ก็คือ network เนี่ย เข้า network นะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตของเรานะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับ ก็คือ เราจะต้องทำการเปลี่ยนวงแลนของเราตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ My Computer นะครับ แล้วก็ My Computer แล้วก็เราเข้าไปตรงที่ Control Panel นะครับ เดี๋ยวแก้นิดนึง Control Panel นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Network นะครับ แล้วเรา ต่อแลนอยู่ใช่ไหมเราดูดี property ของมันว่ามันเป็นอะไร ก็คือ ปกติมันจะเป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดหนึ่ง จุดหนึ่งแปด นะครับ เราเราจะต้องแก้ให้มันเป็นตรงกับที่เราเซตไว้ก็คือเมื่อกี้เราเซตเป็น สี่สี่ เราก็มาใช้ปกติมันจะเป็น auto อยู่เราก็เลือกเป็นตัวนี้ครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสี่สี่ แล้วก็ อะไรก็ได้อันสิบแปดก็ได้นะครับแล้วตัวนี้เป็น submask ก็โอเค อันนี้คือเป็นการตั้งค่าตัววงแลนนะครับ ของคอมพิวเตอร์ที่เราจะทำการ Connect กับตัว PLC ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้มันเป็นวงแลนอยู่ใน sub อันเดียวกันก็ คราวนี้เรามาดูนะครับ ซี เจ นะครับ เวลาเรา Connect มันโดยใช้ผ่านตัวสายแลนนะครับ เราก็เลือกมา เวลาเราเซตนะครับ new project เนี่ย ตรง new PLC ตรง change PLC เราเลือก network type นะครับ ปกติเมื่อกี้เราใช้เชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี เพราะเรายังไม่ได้เซตวงแลนมัน เราก็เลือกให้มัน show all นะครับ แล้วก็เลือก Ethernet แล้วก็เลือกเซตนะครับตรงนี้ใส่ node เป็น node เบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวไดเป็น เป็นค่า IP ที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหก IP ของ PLC นะครับ จุดสี่สี่ แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ โอเค โอเค คราวนี้เราก็ลอง connect ดูนะครับ มันจะบอกว่าจะ connect ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ IP address หนึ่งเก้าสอง หกแปด จุดสี่สี่ จุดหนึ่ง node yes นะครับ ก็ตอนนี้ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ นี่คือวิธีการตั้งค่า IP address ของตัว PLC รุ่น ซี เจ นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู สามสิบสาม ซี เจ ทู เอ็ม ซี พี ยู สามสิบสาม นะครับ โดยเราสามารถปรับเปลี่ยนค่า IP address ของเขาผ่านให้มันเหมาะสมกับวงแลนที่เราต้องการจะเซตค่าได้นะครับ โดยสำคัญคือไอค่าตัว IP หมายเลขตำแหน่งตำแหน่งที่ สี่ นะครับ เราสามารถกำหนดได้โดย dip switch ตัวนี้นะครับ คือถ้าเราไม่เปลี่ยน dip switch ตัวนี้ให้มันตรงกับหมายเลขมัน มันจะทำให้มัน error ในการตั้งค่านะครับ ก็ในคลิปนี้ก็แชร์ไว้แค่นี้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าตัว IP address ของ PLC ของ OMRON นะครับ รุ่น ซี เจ ทู เอ็ม ซี พี ยู นะครับตัวนี้เป็น ซี ยู สามสามสาม เนาะนะครับ สามสิบสาม นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับ กับ channel lertlum channel แห่งการเรียนรู้ระบบ PLC และระบบ Automation นะครับ